สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือ ผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศี พิจิกนะครับผมในเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ สำหรับไพ่ดวงชะตาพื้นดวงของชาวราศีพิจิกและอดีตที่ผ่านมาที่จับได้ในครั้งนี้นะครับผม ก็บ่งบอกในอดีตที่ผ่านมาและดวงชะตาพื้นดวงนะครับผม ก็ได้ไพ่ใบนี้ครับแปดดาบ แปดดาบ เอาพื้นดวงชะตาพื้นดวงก่อนนะครับแล้วจะมาพูดถึงอดีตที่ผ่านมา คือผมจะบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ย ก็ มีความลึกลับในตัวครับผมมีความลึกลับในตัวแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดอะไรอย่างเป็นระบบ วางแผนได้อย่างลึกซึ้งคุณอาจจะเคยเห็นผู้นำหรือ ซี อี โอ อะไรประมาณพวกนี้ไหมที่แบบว่าเป็นคนที่อยู่แบบ แบบที่ไม่ใช่คนคนที่แบบธรรมดาเป็นคนที่วางแผนเก่งบางคนวางแผนเก่งเนี่ย สมัยก่อนเขาจะให้เป็นกุนซือกุนซืออย่างเดียวไม่พอเพราะนี่มันเปลี่ยนโลกเปลี่ยนยุคมาแล้วคนที่วางแผนเก่งบางทีถ้าเกิดทำธุรกิจของตัวเองหรือจะ เป็นระดับใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะ เป็นเจ้าของธุรกิจไปเสียเองเลยนะครับผมเป็นเจ้าของธุรกิจถ้าเกิดคนที่แบบระดับที่แบบคล้ายๆเหมือนกับว่าเคยเป็นลูกน้องเข้ามาก่อนถ้าเป็นชาวราศีพิจิกนะ ไม่นานคุณจะได้กลายเป็นหัวหน้าหรือบางทีก็อาจจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจไปเองเลยก็ได้เป็นลูกน้องเขาแป๊บเดียวเรียนรู้อะไรมาแป๊บเดียวเพราะเป็นคนฉลาดเป็นคนที่สู้ชีวิตเป็นคนที่แบบว่าไม่ทำอะไร จับจดเป็นคนที่แบบลุยอะไรก็ลุยจริงไม่อยู่แบบกึ่งกลางคนที่เป็นศัตรูชาวราศีพิจิกจะเยอะ เพราะว่าเยอะในบางคนเท่านั้นที่เป็นคนนิสัยไม่ดีนะถ้าบางคนแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ friendly เป็นคนเพื่อนมากแต่แป๊บเดียวนะคุณจะเป็นคนที่มีเพื่อนมากครับผมยกเว้นคนที่นิสัยไม่ดีจากตัวคือหมายถึงคนอื่นนะเขาจะเป็นคนที่ต่อให้คุณทำดีกับเขาเพียงไรเขาก็จะไม่เห็นค่าของคุณหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราที่คุณมีเพื่อนที่จริงใจเอาสักเพื่อนจริงใจไม่ว่าคุณจะมีเพื่อนมากหรือเพื่อนน้อยแต่ขอให้คุณมีเพื่อนที่จริงใจ เพื่อนที่จริงใจไม่ต้องเป็นต้องมีมากครับขอให้มีนอกจากจะเป็นคู่ค้าหรือคู่อะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นศัตรูของคุณบางเวลาแต่ว่าคุณจะได้เป็นใหญ่ครับสำหรับชาวราศีพิจิกต่อให้คุณจะเคยจนคุณจะเคยเป็นลูกน้องเขาก็ตามหรือแม้ว่าต่อให้คุณเป็นมาจากฐานะที่ร่ำรวยก็ตามแต่คุณจะได้เป็นใหญ่นั่นเองครับชาวราศีพิจิกเพราะด้วยความที่คุณไม่ใช่เป็นคนจับจด แล้วคุณเป็นคนทำอะไรทำจริงเป็นคนที่มุ่งมั่นจริงถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้หญิงเก่งมีเสน่ห์แบบลึกลับ นั่นเองสำหรับชาวราศีพิจิกแล้วก็ทำอะไรที่แบบว่าไม่คิดเล็กคิดใหญ่เพราะฉะนั้นถามว่าวางแผนคืออะไรคนที่วางแผนสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นคนวางแผนอะไรอย่างรัดกุม คือถามว่าห่วงเรื่องเงินไหมบางคนอาจจะบอกว่านี่บางคนนะคือบอกว่าเงินไม่สำคัญเสมอไปเรื่องเงินแต่ชาวราศีพิจิกไม่คิดแบบนั้นชาวราศีพิจิกจะคิดว่าเงินก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีพิจิกจะวางแผนการเงินคืออาจจะวางแผนการเงินตั้งแต่ตอนยังหนุ่มตอนยังสาวเพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีชาวราศีพิจิกจะมีความร่ำรวยตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวเช่นบางคนอาจจะไม่มีอะไรเลยยันแก่นี่คือบางคนแต่สำหรับชาวราศีพิจิกก็จะมีเงินตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวบางคนรวยกว่าชาวบ้านเขาตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวแล้วก็พอแก่โตมาแก่โตมาก็เป็นเศรษฐีในที่สุดนี่คือชาวราศีพิจิกและชาวราศีพิจิกเป็นคนชอบทำธุรกิจบางคนจะมีหน้าที่ที่ใหญ่โตปกครองน้องจำนวนมากและมากับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ นี่คือชาวราศีพิจิก แล้วความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ของคุณเนี่ยบางทีถ้าคุณยิ่งใหญ่ยิ่งเจริญเนี่ยมันมากับไอ้นั่นมันมากับสิ่งที่อย่างเช่นลูกน้องพ่อแม่ที่คุณต้องรับผิดชอบลูกหรืออะไรต่างๆมันจะมากับหน้าที่อย่างเช่นถ้าคุณยิ่งมีเงินเดือนมากคุณยิ่งมากับเขาเรียกว่าถ้าคุณยิ่งมีเงินเดือนมากเนี่ยคุณจะยิ่งมากับสิ่งที่คุณต้องแบกรับเช่น เหมือนกับยิ่งคุณมีรายได้มากเท่าไหร่เนี่ย ภาระของคุณจะยิ่งมาเงาตามตัวนี่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะบางคนถ้ารู้จักแบบว่าเป็นคนเก็บเงินนะบางทีเขาจะไม่บอกความลับอะไรให้กับคนรู้แต่ชาวราศีพิจิกมันต้องมีสาเหตุบางสาเหตุหนึ่งที่ต่อให้คุณยิ่งหาเงินมามากเพียงใดเนี่ยมันจะต้องยิ่งใช้จ่ายออกไปสำหรับลูกน้องคนอื่นหรือครอบครัวที่ต้องมาเอาเงินจากคุณไปแต่ถ้ายิ่งคุณยิ่งยิ่งให้เขามากเพียงใด รายได้ของคุณก็จะยิ่งมากขึ้นตามเงาตามตัวของคุณมากไปเรื่อยๆเพราะว่าคุณยิ่งให้ยิ่งได้ครับผมและอย่างหนึ่งคือภาระของชาวราศีพิจิกก็เป็นคนที่ต้องเหนื่อยกับชีวิตด้วยคุณจะสบายไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ให้ตอนท้ายครับผม และไพ่ใบนี้ครับ ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ นั่นคือเป็นคนที่แบบว่า เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะผมจะบอกว่าชาวราศีชาวราศีพิจิกน้อยรายนะที่เป็นคนที่นิสัยไม่ดีกักขะหรือเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เชื่อในธรรมะไม่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาวราศีพิจิกส่วนมากนะครับผมอันนี้อาจจะไม่ใช่ทุกคนส่วนมากเนี่ย เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยแล้วก็เชื่อในเรื่องเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมเชื่อในเรื่องอะไรจึงทำให้ชาวราศีพิจิกเหล่านี้ประสบความสำเร็จผมจะบอกว่าบางคนไม่ได้รวยด้วยตัวคนเดียวอ่ะไม่ได้ประสบความสำเร็จด้วยตัวคนเดียวแต่มากับดวงก็เหมือนกันแต่ขึ้นกับการกระทำด้วยแล้วก็มากับดวงมากับ ความเชื่อมากับการทำพิธีกรรมมาจากบุญมาจากอะไรพวกนี้เพราะคุณเป็นคนเชื่อในสิ่งพวกนี้แล้วบางคนเชื่อเลือกที่จะเชื่อในโค้ดเลือกที่จะเชื่อใน ศาสตร์ที่ การ บางคนนะครับผมเชื่อในเรื่องการสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างนี้ก็มันจะทำให้ชีวิตเขาเนี่ยดีขึ้นหรือบางคนก็อาจจะเชื่อในสิ่งเหล่านี้เพราะทำให้อย่างน้อยก็ทำให้ชีวิตเขาแบบว่ารู้สึกเหมือนกับว่ามีแรงหนุนอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็เชื่อจังจริงจังเลยด้วยซ้ำเพราะมันจะทำให้อย่างน้อยก็ดีกว่าการที่ไม่มีไกด์ในการที่ทำให้แบบว่า ชีวิตไปข้างหน้าเพราะถ้าเกิดคุณไม่มี guideline หรือไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ย ชาวราศีพิจิกไม่เลือกทางนั้นแน่นอนเขาเชื่อที่จะมีครูบาอาจารย์ในการชี้นำทางเขา จึงทำให้เขาร่ำรวยได้แล้วมาดูไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้คืออะไรไพ่ใบนี้คืออดีตที่ผ่านมาผมจะบอกว่า เครียดครับ ให้ระวังความเครียด อดีตที่ผ่านมาช่วงเร็วๆนี้ที่ผ่านมาคุณอาจจะเครียดมีเรื่องที่ต้องแบกรับมีเรื่องที่กังวลไอ้ความกังวลน่ะถ้าได้ใบนี้เห็นไหมว่ามันปิดตาอยู่คุณอาจจะหาทางออกแทบไม่ได้เลยสำหรับไพ่ใบนี้นี่ใบแรกนะแต่คุณต้องดูใบต่อไปก่อน คือไพ่ใบนี้คือปิดตาอย่างสนิทเลยแต่ปิดตาสนิทผมจะบอกว่ามันมัดไว้หลวมๆเท่านั้นเองมันยังมีทางออกพอไพ่ใบนี้ตามคอนเซ็ปต์ในหนังสือเนี่ยเขาจะบอกว่ามัดไว้หลวมๆอ่าถ้าหนังสือต่างประเทศนะเขาจะบอกว่ามัดไว้หลวมๆแล้วก็ เชือกทั้งหมดที่มัดกับตัวคุณวันนี้มันวัดไว้หลวมๆหมดเลยแต่มันดูเหมือนเป็นอุปสรรคที่ยากแล้วก็ดาบที่ปักไว้มันปักไว้ก็จริงเพียบไปหมดแต่ว่าในทางออกเนี่ยคุณเห็นไหมว่ามีปราสาท ปราสาทเนี่ย ปราสาทมันอยู่ด้านหลังคุณเองถ้าเกิดคุณแค่สะบัดหน่อยเดียวผ้ามันก็หลุดหมดแล้วแล้วก็กระโดดเหยียบน้ำไอ้กระโดดหลบออกจากน้ำแล้วก็หลบดาบหน่อยนึงที่ปักไว้ให้มันจะมีช่องให้คุณหลบไปจากดาบหรือบางทีคุณเอามือหยิบดาบออกเองได้เลยก็จะถึงปราสาทเพราะฉะนั้นถามว่า สิ่งที่ไม่ดีก็คือมีอุปสรรคหามาหาคุณแน่นอนสำหรับอดีตที่ผ่านมาก็คือเร็วๆนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีอุปสรรคแน่นอนแต่คุณก็จะผ่านมันไปได้นั่นเองด้วยสติปัญญาหรือญาณอย่างรู้ภายในบางคนไปทำบุญไหว้พระเพื่อทำให้ใจคุณสว่างไสวแล้วมันก็จะหาทางออกได้ส่วนบางคนเนี่ยมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นหรือมีปัญหากวนใจเช่น มันต้องมีปัญหากวนใจบางอย่างเช่นเคราะห์หนักหรือบางคนเจอเคราะห์หรือบางคนเจออะไรที่มันแบบว่าเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ หนักๆแล้วก็แต่มันจะหาทางออกได้เองเช่นมันเหมือนกับ ช่วงกลางวันแล้วมันก็ต้องมีกลางคืนพอช่วงกลางคืนเสร็จกลางคืนคุณอาจจะกลัวหรือหนาวแต่เวลาที่กลางคืนรับไปเนี่ยกลางคืนแป๊บเดียวเองครับกลางคืนใบนี้คือแป๊บเดียวแล้วถ้าเกิดคุณใช้สติปัญญาคุณจะอยู่รอดได้สติปัญญาในที่นี้คือคุณหาทางออกไปเจอปราสาทสิบางทีถ้าเกิดคุณทำใจโล่งๆทำใจสบายๆแต่มันไม่ได้เป็นปัญหาร้ายแรงอะไรหรอก บางคนอาจจะไม่ได้เจอเคราะห์ตามที่ผมว่าด้วยซ้ำแต่เป็นเจอเคราะห์ประเภทอื่นที่เบากว่านี้เองแต่มันจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ให้ระวังหน่อยนึงนะครับผม ก็แต่ถ้าปัญหาด้านอื่นคืออะไรปัญหาด้านอื่นก็คือบางคนอาจจะเจอปัญหาหรือมีคนเข้ามาเบียดเบียนชีวิตคุณหรือบางคนอาจจะทำให้ชีวิตคุณปั่นป่วนหรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาที่คิดในเรื่องของธุรกิจหรืออะไรต่างๆที่หาไม่ออกหรือคิดไม่ออกตรงนั้นหรือความรักมีคู่ครองที่เบียดเบียนหรืออะไรมันต้องมีปัญหาสักอย่างแต่ว่าคุณจะหาทางออกได้เองนะครับผมด้วยปัญญาญาณอย่างรู้ของคุณหรือบางทีการหลีกลี้หลีกหลบของคุณจะช่วยคุณได้ ภาพไพ่ใบนี้คือการตัดสินใจ ไพ่ปัจจุบันได้การตัดสินใจครับผม ปัจจุบันก็คือเดือนนี้ที่ผมทำนายหรืออาจจะ ภายในเดือนสองเดือนที่แบบว่าเดือนก่อนหรือเดือนนี้หรือเดือนที่จะถึงอนาคตข้างหน้าก็ประมาณสักมีนาเมษาพฤษภาประมาณนี้นะครับผม ก็คือคุณได้ไพ่สองดาบคือบางคนอาจจะได้รับการผ่าตัดก็เป็นไปได้ด้วยนะผ่าตัดอะไรบ้างผ่าตัดฟันผ่าตัดฟันก็เกี่ยวนะผ่าตัด เอ่อเกี่ยวข้องกับ สิ่งของแต่คุณเห็นไหมว่ามันเป็นน้ำมันเป็นน้ำก็คือผ่าตัดเกี่ยวของนิ่มๆน้ำๆในตัวนิ่มๆน้ำๆในตัวคืออะไรก็คือเกี่ยวข้องกับความรู้สึกก็คืออารมณ์ทางเพศหญิงก็คือผ่าตัดของอวัยวะเกี่ยวกับเพศหญิงนั่นเองก็เป็นไปได้ถ้าเกิดบางคนที่เป็นผู้หญิงหรือบางคน ก็เกี่ยวกับฟันหรือเกี่ยวข้องกับของแข็งๆในตัวผ่าตัดนิ่วผ่าตัดลิ่มเลือดหรือบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดเพราะมันเกี่ยวกับการผ่าตัด แล้วก็ เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเอาไงต่อในอนาคตของวันข้างหน้าแต่ถ้าคุณตัดสินใจได้นี่โลดเลยนะ โลดเลยก็คือหมายถึงว่าคุณจะหลุดพ้นออกเห็นไหมว่าผมพูดถึงกลางคืนว่าต้องมีกลางวันตอนนี้มัน พระจันทร์แต่ถ้าเกิดคุณตัดสินใจได้วันพรุ่งนี้ของคุณจะสดใสว่าคุณจะตัดสินใจทางเลือกแบบไหนผมซึ่งผมว่าให้ความตัดสินใจไม่ได้แต่คุณต้องตัดสินใจเองซึ่งตัดสินใจของคุณเนี่ยมันจะเป็นแนวทางในอนาคตของคุณในวันข้างหน้าอย่างดีเยี่ยมแน่นอนถ้าคุณตัดสินใจถูกเพราะฉะนั้นถามว่าผมถึงให้คุณไหว้พระสวดมนต์ว่าให้ ญาณอย่างรู้ของคุณเนี่ยมันถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเชื่อมต่อแล้วก็ไปในอนาคตได้อย่างดีนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดคุณตัดสินใจเองโดยที่คุณไม่มีบุญไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวมันจะทำให้คุณตัดสินใจผิดเพราะถูกอะไรชักจูงในสิ่งต่ำๆมันจะชักจูงคุณลงไปก็ให้ระวังหน่อยนึง แล้วมาดูไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้คือสองไม้เท้าคืออนาคต บางคนเนี่ยถ้าเกิดเนี่ยเห็นไหมว่ารุ่งเช้าแล้วรุ่งเช้าแล้วถือลูกโลกบางคนราศีพิจิกที่เจออะไรที่มันบอบช้ำมานาน แต่ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงปัจจุบันได้คร่าวๆด้วยนะว่าปัจจุบันเนี่ยความจริงถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรภายในเนี่ยหรือว่าปัญหาอะไรที่เคยมีอยู่เนี่ยปัจจุบันคุณอาจจะเริ่มเห็นหนทางแล้วก็ได้ก็คือเดือนนี้ที่ผมบอกว่าว่าภายในปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่นะตอนนี้บางคนอาจจะเห็นหนทางแล้วนะหรือบางคนอาจจะเริ่มมีความก้าวหน้าแล้วแต่ไพ่นี้คือเห็นไหมว่ารุ่งเช้าในอนาคต คุณกำลังจะทะยานออกไปทำธุรกิจแล้ว บางคนอาจจะเห็นอะไรมืดมนมานาน แต่มันเริ่มที่จะพัฒนาต่อไปในทางที่ดีขึ้น ก็คือ บางคนอาจจะขยายธุรกิจของตัวเองไปต่างประเทศ บางคนอาจจะติดเรื่องโรคระบาดมานาน ในสภาวะวิกฤตตอนนี้ แต่ก็คือมีการเซ็นเอกสารสัญญาบ้างแล้ว หรือบางคนอาจจะมีลู่ทางว่าเออมันดีขึ้น หรือมาอะไรเตรียมตัวที่จะมองไปยังต่างประเทศ หรือมีการแนวโน้มอะข่าวดีอะที่กำลังจะไปยังต่างประเทศ หรือกำลังจะขยายธุรกิจต่อ หรือบางคนอาจจะไม่ต้องรออนาคตเลยที่จะไปต่างประเทศ ก็คือบางคนทำณตอนนี้เลย ทำในประเทศเลยของคุณ หรือบางคนก็มีอะไรที่ขยายจากณ ของตัวเองที่ยังติดค้างมานานไปยัง แบบว่าขยายให้มากขึ้นกว่าเดิม หรือมีการลงมือทำธุรกิจที่มันติดอยู่ให้มัน ก้าวหน้าต่อไป คือไพ่นี้เป็นไพ่ของการดำเนินธุรกิจของตัวเองออกไป สู่โลกภายนอก นี่เห็นไหมว่ามองลูกโลก มองโลกแล้วขยายต่อออกไป ยัง ถิ่นอื่นหรือประเทศอื่นนะครับผม ก็เป็นไพ่ของความก้าวหน้าทุกๆเรื่อง แต่ส่วนใหญ่จะเน้นธุรกิจหรือเรื่องของความรัก และบางคนจะมีการสานต่อในเรื่องของความรัก มีคนบางคนก็อาจจะเป็นการที่มองออกไปนอกตัวเองว่าต่อไปเราต้องพัฒนาตัวเองต่อไปแล้ว ว่าเราจะอยู่ณตอนนี้แบบเดิมไม่ได้ แต่ไพ่เป็นนี่คือยังอยู่ในช่วงตัดสินใจนะตอนนี้ แต่พอเราที่ตัดสินใจได้แล้ว เห็นไหมว่ามันไพ่ของความรุ่งโรจน์ นะครับผมเป็นไพ่ของความรุ่งโรจน์คือมองอะไรต่อไปในอนาคตข้างหน้า ก็ประมาณนี้นะครับผม ได้ไพ่ใบที่ดีครับผม แต่ช่วงเนี้ย ตัดสินใจให้ดีครับผม ไหว้พระสวดมนต์ทำบุญมากๆจะดี ก็จบไปสำหรับดวงชะตาของคนเกิดราศีพิจิกในเดือน เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก็หวังว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์ไปจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะผมเป็นหมอดูลายมือ พี เอฟ ซี นะครับผม ใครที่ต้องการดูลายมือ พี เอฟ ซี กับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทารัสสองห้าหก นะครับผม ผมทิ้งไลน์ดีไว้อยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม ใต้คลิป YouTube ด้านล่าง ก็เข้าใจตรงกันนะครับว่าผมทิ้งไลน์ดี ก็คือใครมีอ่าผมทิ้งไลน์ดีไว้อยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่าง ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับ ใครที่ต้องการดูลายมือ พี เอฟ ซี หรือจะดูลายมืออย่างเดียว หรือจะดู พี เอฟ ซี อย่างเดียว หรือจะดูทั้งสองอย่าง ก็ติดต่อทักไลน์ดีที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่าง ก็เข้าใจตรงกันนะครับ ผมมีวิธีดูสองอย่างด้วยกัน ไอ้ผมมีดู วิธีการดูนะครับผม ทักไลน์ดีหรือสอบถามรายละเอียดเข้ามาผมจะส่งข้อมูลไปให้นะครับผม ถ้าเกิดบางคนอาจจะติดต่อทักไปทักมาไม่รู้เรื่องบางทีผมเป็นฝ่ายโทรไลน์หาคุณเองบางว่าบางคนอาจจะเป็น ผู้โชคดีที่รับการโทรไลน์ไปจากผมนะครับผม ก็ วิธีการดูให้ของผมให้กับคุณนะครับ ผมแจ้งก่อนนะครับว่าการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมเนี่ย ผมจะดูผ่านทางโทรไลน์ให้กับคุณนะครับผมก็นัดเวลาอะไรกันเรียบร้อยแล้วตกลงรายละเอียดอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณ แล้วก็ดูลายมือไพ่ยิปซีให้คุณนะครับผม ก็นี่คือวิธีการดูแบบออนไลน์ ส่วนวิธีการดูที่สำคัญจะมีดูอยู่ สองอย่างด้วยกัน สองแบบนะครับผม คือ วี ไอ พี กับแบบธรรมดา วี ไอ พี เป็นอย่างไรธรรมดาเป็นแบบใด วี ไอ พี จะเป็นการดูแบบสี่อย่างด้วยกัน คือลายมือไพ่ยิปซีโหงวเฮ้งและตัวเลข ก็ วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัว เป็นโค้ชชีวิต เป็นโค้ชจัดจะให้กับคุณ เป็นโค้ชที่แก้ไขปัญหาชีวิตจัดจะ เป็นโค้ชที่แก้ไขปัญหาให้กับคุณ แบบตัวต่อตัว เป็นโค้ชที่เห็นการจัดจะให้กับคุณ เป็นโค้ชที่ แบบแก้ไขปัญหาให้คุณจนกว่าจะแก้ได้นะครับผม แบบ วี ไอ พี นะครับผม ก็มีหลายคนนะครับมาดูแบบ วี ไอ พี กับผม ก็ไม่ว่าจะเป็นอาคารตุกอาจารย์ต่างประเทศเป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทย หรือเป็นคนที่ร่ำรวยหลายคนนะครับผม เป็นดาราเป็นอะไรต่างๆ คนที่มีหนี้หรือคนที่เคย ล้มเหลวในชีวิต หรือคนที่เคยเป็นลูกจ้างมาก่อนก็มาดูกับผมนะครับผม ก็ร่ำรวยไปแล้วหลายคนนะครับผม ก็คนที่มาดูกับผมนะครับ ถ้ามีแรงใจในการพัฒนาตัวเองจริงๆนะครับผม ที่จะพัฒนาตัวเองจริงๆเนี่ย ผมรับประกันนะครับว่าชีวิตยังไงก็ต้องดีขึ้นนะครับผม มาดูกับผมชีวิตต้องดีขึ้นนะครับผม ยังไงก็ต้องดีขึ้นน้อยกว่าเดิม เอ้ย ดีขึ้นไม่มากหรือว่าจะดีขึ้นยังไงเนี่ย แต่ก็ต้องดีขึ้นนะครับผม ก็คือบางคนอาจจะดีขึ้นหลายเท่า เพราะมีหลายคนนะครับที่ชีวิตประสบความสำเร็จไปแล้วหลายคนนะครับ ก็นี่คือแบบ วี ไอ พี ก็คือแก้ไขปัญหาจนกว่าคุณจะ แก้ได้นะครับผม แบบ วี ไอ พี ส่วนมีวิธีหนึ่งก็คือดูแบบดูแบบ ธรรมดานะครับ ก็แจ้งไปแล้วก็คือ มีดูลายมือกับไพ่ยิปซีอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ แบบออนไลน์ก็ จะเหมาะกับคนที่บ้านอยู่ไกลหรือว่าอยู่ต่างประเทศหรือไม่สะดวกมา ใครนะคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วย ส่วนสำหรับผมจะมีการแจ้งคลิปดีๆที่มีประโยชน์ไปเพิ่มเติมสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe ไม่ว่าจะเป็นคลิปดูลายมือคลิปทำนายฝันคลิปทำนายราศีคลิปทำนายดวงชะตาและคลิปอื่นๆอีกมากมายก็ฝากกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วย ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับผมก็เชื่อมั่นในการทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าอย่างแน่นอน ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาท่านไปเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับ ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ